สวัสดีค่ะ ก็มาเล่นกันแบบ random อีกนะคะ ในหัวข้อที่ว่า จะได้งานไหมสำหรับใครที่หางานอยู่หรือว่า รอ รอเรียกหรือว่ารอสัมภาษณ์ หรือว่ากำลังไปยื่นเสนองานนะคะ ดูว่าคุณจะได้งานนี้ไหม มาดูกัน โอ้โห ตัวคุณเองนี่เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความพร้อม มีความมั่นใจมากๆ โอ้โห เก้าดาบ เก้าดาบก็คือว่า คุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากๆสำหรับการสัมภาษณ์ชิ้นนี้หรือว่า สำหรับการนำเสนองานชิ้นนี้ คุณจะต้องไม่ประมาทนะคะ คุณจะต้องเตรียม เตรียมตัวไปแบบแน่นๆเลย ปึ๊กๆเลยนะคะ แล้วรับรองว่าสิ่งที่คุณ ถ้าคุณเตรียมตัวไปแบบแน่นๆปึ๊กๆ หรือว่าทำการบ้านไปให้ดีเนี่ย โอกาสผ่านฉลุยมีเยอะมาก โอกาสที่จะเข้าตากรรมการได้รับการคัดเลือกมีเยอะมาก เพราะดูเหมือนว่า จริงๆแล้วคุณเนี่ย ก็คือได้รับเขาเรียกว่าอะไร เออ เหมือนกับว่าได้รับได้ได้รับความสนใจอยู่แล้ว เหมือนกับเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับคุณอยู่แล้วว่า คุณเนี่ยผลงานของคุณที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าตาเขาหรือว่า เขามีความรู้สึกว่าอาจจะถูกใจถูกชะตากับคุณเป็นพิเศษ ด้วยบุคลิกลักษณะที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นผู้ใหญ่เกินตัวเด็ดเดี่ยวมั่นคง ช่างเจรจา อันนี้แหละค่ะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวก็คือ ความรู้ อัดให้มันแน่นๆปึ๊กๆสำหรับการเตรียมพร้อมการสอบสัมภาษณ์ หรือการนำเสนอชิ้นงาน คุณจะต้องมีเตรียมรายละเอียดให้มันครบถ้วน แล้วรับรองว่างานชิ้นนี้คุณจะได้ เฉลิมฉลองความสำเร็จกันอย่างแน่นอน เพราะดูแล้วว่าตัวคุณเนี่ย หลายๆอย่างเข้าตากรรมการอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแต่คุณแค่เตรียมความรู้ คุณแค่เตรียมรายละเอียดให้มันครบถ้วน เพราะว่าดูเหมือนว่างานนี้นี่ จะมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ หรือว่าจะมีกรรมการที่ค่อนข้างจะหินหินอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น คุณเตรียมตัวให้พร้อม เอาให้มันแบบว่าเวอร์วังอลังการให้มัน เป๊ะเวอร์ไปเลยค่ะ แล้วรับรองว่าได้เฉลิมฉลองความสำเร็จกันอย่างแน่นอนสำหรับงานนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ